สวัสดีครับสองดอกทีวีดูดวงรายสัปดาห์ครับ สัปดาห์นี้ก็ดูดวงกันเหมือนเดิมครับ ลุยเลยแล้วกัน เพราะว่าไม่รู้จะเล่นอะไร ไม่รู้จะพูดอะไรเมาส์อะไร พูดยาวก็เดี๋ยวกดข้ามอีก พูดไม่ตรง ประเด็นดูดวงก็ กดข้ามอีก ไม่ดูคลิปอีก ก็ดูเลยแล้วกัน เดี๋ยวเอาไพ่ เอาไพ่ข้างหน้าออกก่อน เขาเรียกว่าอะไร ไพ่ปะใบปะหน้า อ่ะ อันนี้เป็น สำรับใหม่ด้วย เป็นแบบด้านหลัง อ่า ปกติเวลาเราเห็นไพ่ก็จะเป็น เป็นไพ่ด้านหน้า อย่างเช่นยกตัวอย่าง สมมติ The Fool อย่างเงี้ย ตัวอย่างเฉยๆนะฮะ ยังไม่ทายนะ ก็จะเป็นยืนอยู่ว่าหน้าผา มีหมา มีนู่นนี่นี่ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็หมาก็วิ่งไปละ อันนี้อยู่ด้านหลังแล้ว แต่ดูได้เหมือนเดิม ไม่ ไม่ได้แบบ ไม่ได้ ดูไม่ได้ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> ดูดวงได้เหมือนเดิม เออ ไม่ได้ไม่แม่น เออ สมองช้าแล้ว อ่ะ สับไพ่ สักครั้งสองครั้ง วันนี้วัน ศุกร์ใช่ไหมฮะ ก็ต้องดูวันศุกร์ก่อน ถ่ายวันไหนดูวันนั้นก่อนแล้วกัน แต่ก็ดูครบทุกวันแหละ อ่ะ วันศุกร์ฮะ สักใบหนึ่ง อ่า ห้าถ้วยฮะ ปกติก็เห็นด้านหลังแล้วก็ถ้วยล้มและคนเดินหนีอะไรเงี้ย ห้าถ้วยก็ดีฮะ ดีตรงที่ ถ้วยเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ ทั้งที่เกิดวันศุกร์ใช่ไหมฮะ ดี connection ติดต่อกับผู้คนอะไรเงี้ยดี แต่ทีเนี้ย สัปดาห์นี้เหมือนเรามองแบบด้านไม่ดี อยู่สามถ้วย แต่ถ้วยสองถ้วยที่มันอยู่ด้านหลังเนี่ย ก็ตั้งดีอยู่ ดังนั้นสถานการณ์สัปดาห์นี้อาจจะอื่นๆหน่อย ยังยังคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องดีลกันไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย ทั้งความรักความสัมพันธ์ทั้งการงานผู้คนอะไรเงี้ย แต่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเราอาจจะหาทางออกเช่นแบบมองรอบๆด้าน ด้านหลังอะไรที่มีสองถ้วยเนี่ย ก็น่าจะช่วยได้ ตอนนี้คนอาจจะเดินหนีอยู่ แต่เดี๋ยวหมดสัปดาห์นี้อื่นๆไปแล้ว อีกสองถ้วยที่ตั้งอยู่อาจจะกลับมาช่วยได้ หรือว่าตอนนี้เรามองถ้วยที่วางอยู่เนี่ย ล้มอยู่เนี่ย เราอาจจะหาทางที่แบบ พลิกกลับมันขึ้นมาได้ อึนหน่อย แต่เดี๋ยวก็ดี อะไรฮะ เถิบเข้ามาหน่อยนะฮะ อ๋อ อะไรฮะ ไม่ได้ ไม่ <laughs> วันเสาร์ฮะ หนึ่งเหรียญนะฮะ หนึ่งเหรียญก็ดี เรื่อง เงิน เรื่องโชคลาภ เรื่อง กิจการงานที่ทำให้เกิดเงิน หนึ่งก็คือ ถ้ามีโปรเจกต์ใหม่ๆในการแบบหาเงิน มีจ็อบใหม่ๆ หรือว่า ทำงานใหม่เปลี่ยนงานใหม่อะไรเงี้ย หรือว่างานเก่าก็ได้ แต่ว่ามีหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆ ที่กำลังจะสร้างเงิน ทำไปเลย มีโอกาสใหม่ๆมาทำไปเลย มีจ็อบใหม่มาทำไปเลย ใครชวนไปทำอะไรที่แบบ สร้างงานสร้างเงินทำไปเลย ดีฮะ วันเสาร์นะ อาทิตย์เลย โอ้ดีเหมือนกัน นี่ตกลงดูไม่เคยไม่มีดีนะดีหมด The Sun ก็ สว่างสดใส เราไม่รู้จะทายอะไรเลยเพราะมันสว่างมันดีหมดแก้ปัญหาได้หมดใครมีปัญหาอะไรก็ แก้ได้ดีหมดใครกำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่ก็ดีใคร ติดขัดอะไรตรงไหนเงินทองชีวิตสุขภาพการเรียนหน้าที่แก้ไขได้หมดสว่างหมดที่ทำอยู่ทำไปเลยดีแล้วกำลังเดินหน้าต่อไปวันจันทร์เนี่ยฮะ เฮ้ย เป็นไพ่ที่ผมชอบสุดเลยแล้วก็เกิดวันจันทร์ด้วยก็ดีเลยนะฮะ Wheel of Fortune กำลังจะดูว่าใช่หรือเปล่าเนี่ยยังไม่มั่นใจ Wheel of Fortune นะก็กงล้อโชคชะตา ดีหมดจะทำอะไรวางแผนอะไร เรื่องไม่ดีกำลังจะหมุนไปแล้วสัปดาห์ที่แล้วอาจจะได้ใบนี้นะเราจำไม่ได้เกิดวันไหน เรื่องดีๆกำลังจะหมุนเข้ามาแล้ว ยิ่งเป็นเรื่องแบบ ดวงเงินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยยิ่งดี นะฮะดีหมดนี่ดีถ้าเป็น The World ดีที่สุดในสำรับใช่ไหมฮะอันนี้ก็ดีไม่แพ้กันเลย ฉิวเฉียดเลยแหละ
ไม่ใช่สวนสยาม
อันนี้ผมชอบสุดเลยด้วยซ้ำวันอังคารนะฮะ
ตรงแฟชั่นอ่ะ
โอเค เฮ้ยทำไมเหมือน อาทิตย์แล้วก็ได้ใบนี้ เอ่อหก หกเหรียญฮะเหรียญเป็นเรื่องเงินนะหน้าไพ่ก็ดูรู้อยู่แล้วอาจจะต้องมีการ จ่ายเบี้ยบ้ายรายทางบริจาค จ่ายให้ค่าใช้จ่ายต่างๆระหว่างการทำงานกับระหว่างการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยสัปดาห์นี้มีมีเรื่องใช้จ่ายอยู่แต่ว่าแบบ
ทะเบียนรถ ใหญ่
เป็นเรื่องที่ต้องจ่ายให้ทุกอย่างมันโฟลว์ก็ จ่ายไปไม่เป็นไรไม่กระทบเรื่องเงินเก็บหรือรายได้หรือโชคลาภอะไรแต่แต่ว่าจ่ายให้เส้นทางชีวิตมันเดินต่อไปได้ทั้งเงินทั้งการงานทั้งอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรนิดหน่อยเป็นรายจ่ายที่ต้องจ่ายแล้วกัน วันพุธนะฮะ เอ่อหก ดาบนะฮะ ดาบก็เป็นเรื่องชีวิตความเครียดสุขภาพ สภาพร่างกายสภาพจิตใจอ่าดาบปักอยู่บนเรือคนก็ไม่มองกันแล้วเราก็เป็นคนแจวด้วย อึนๆเหมือนกันวันนี้
พอเพลงนี้ขึ้นแล้วนึกถึงตอนที่
สำหรับวันพุธใช่ไหมฮะอึนๆเหมือนกัน ก็ ปวดหัวปวดตัวปวดอะไรอยู่เหมือนกันเครียดเครียดใช้ว่าเครียดแล้วกันดีลกับคนก็ไม่ค่อยได้อะไรก็ไม่ได้นะแต่ว่าเราเป็นคนแจวดังนั้น
เป็นพวงตอนแต่ง
ค่อยๆทำไปสัปดาห์หน้าน่าจะดีขึ้นเพราะว่ามันอยู่ใน control เราอยู่เออเรารู้ว่าอันไหนต้องแก้อันไหนโอเคแล้วอะไรเงี้ยค่อยๆปรับไป พอมันหกเนี่ยมันก็หมายถึงปัญหามันเยอะอยู่ค่อยๆแก้ไปทีละดาบ แล้วจะโอเคขึ้น พฤหัสสุดท้ายอ่ะ ดีอีกแล้ว หนึ่งเหรียญ เด็กถือเหรียญใช่ไหมไม่ใช่หนึ่งเหรียญเนี่ยเด็กถือเหรียญเพจ ถ้าเป็นหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องเหตุการณ์แต่ถ้าเป็นเด็กถือเนี่ยเป็นเรื่องบุคคล เหรียญเป็นเรื่องเงินเรื่องโชคลาภเรื่องรายได้จากงานที่ทำ ดังนั้นน่าจะมี โปรเจกต์ใหม่ๆในการสร้างเงินที่มาจาก คนรุ่นเดียวกันเพื่อนๆผู้ร่วมงานหรือลูกน้องหรือคนที่เด็กกว่า <coughs> อาจจะไม่ได้มาจากหัวหน้าหรือผู้หลักผู้ใหญ่ เอาโปรเจกต์หรือเอาเรื่องดีๆเกี่ยวกับเงินมา ให้หรือแบบโชคหรืออะไรมาให้หรือแบบว่าถ้ามีปัญหาเรื่องเงินน่ะ คนรอบข้างคนแบบรุ่นรุ่นเดียวกันหรือว่าลูกน้องหรือคนที่เด็กกว่าเนี่ยจะหาทางแก้ปัญหาให้ได้นะฮะเพราะฉะนั้นดีนะหรือว่า ตอนนี้เรา คิดอะไรสดใหม่ในการแบบหาเงินหาอะไรเงี้ยมีโปรเจกต์อะไรเงี้ย ทำไปเลยทำแบบสนุกสนานแล้วจะดีนะฮะเป็นเด็กเป็นเด็กมันคือสดใหม่ครบแล้วนะฮะ ใช่ไหมครบแล้ว ครบแล้วไปแล้วจบแบบรวดเร็วง่ายๆไม่มียื้ออะไรทั้งสิ้น bye bye สัปดาห์หน้ามาดูกันใหม่ นะฮะ ปูนปูน ไปแล้วกินข้าวแล้ว